สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกับพิกุลนะคะ คลิปนี้พิกุลก็จะลงตะข่ายแล้วนะคะ เพราะว่าพิกุลก็ลงตัวดอกเสร็จแล้วนะคะ พิกุลก็จะเริ่มลงตาข่ายแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นชิ้นที่สองนะคะ ของชิ้นงานนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการเริ่มแรกลงตาข่าย เราจะลงจุดไหนก็ได้นะคะ ไม่ได้จำกัดนะคะ ถนัดตรงไหนชอบตรงไหนเราลงไปเลยนะคะ ลงไปเลย ไม่ได้จำกัดนะคะว่าต้องลงมุมไหนมุมไหนนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ นี่คือเริ่มแรกในการลงตาข่ายของพิกุลนะคะ คุณก็จะสอยแบบนี้ไปเลยนะคะ สกิดนะคะ สกิดแบบนี้ไป ประมาณนี้นะคะ ลงง่ายๆนะคะ การลงตาข่าย มันจะง่ายกว่า กว่าการที่เราใช้เข็มนะคะ เข็มโครเชต์ในการถัก แล้วก็ถนัดใครถนัดมันเนาะ คุณก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะคะ ตามความถนัดทำไม่ยากนะคะ ทำไม่ยาก เมื่อก่อนพิกุลก็ใจออกไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในการถักไอริสนะคะ พอดีเข้าไปดูคลิปสอนถักไอริสนะคะ ก็ไปดูไปดูมาก็ไปเจอคลิปในต่างประเทศนะคะ ในต่างประเทศ เขาก็มีสอนแบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เข็มโครเชต์นะคะ ไม่จำเป็นเลย เพราะว่ามันก็มีหลายวิธีนะคะ ที่ต่างประเทศเขามีวิธีสอนหลายวิธีนะคะ ในการใช้เข็มนะคะ นี่นะคะ แล้วก็วัดระยะดู ก็ ก็เหมือนกันกับที่เราใช้เข็มนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ พิกุลก็จะทำประมาณนี้ สอยแบบนี้ไปเรื่อยนะคะ เพื่อนๆเห็น เห็นชัดไหมเนาะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ยากค่ะ ทำไม่ยาก ถ้าชอบตรงไหนก็โยงไปเลยนะคะ โยงไปเลย ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีถักตะข่ายนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นรูปตะข่ายมาแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ ลงมือทำก็ ลงมือทำเลยนะคะ ไม่ยากค่ะ มันจะยากตอนที่เรายังไม่กล้านี่แหละค่ะ ชิ้นแรกที่พิกุลลงตะข่ายนะคะ พิกุลก็ใช้เวลาแค่สองวันเองนะคะ ในการลงตะข่าย ก็ทำไม่นานนะคะ ทำไม่นาน ขนาดมือใหม่นะคะ นี่มือมือแรกมือใหม่ เข็มเราก็น่าจะใช้เข็มคอติสเป็นเข็มอีก แบบหนึ่งนะคะ อีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นเข็มสอยปกตินะคะ น่าจะใช้เข็มคอติสเข็มเล็ก พิกุลมีแต่เข็มเบอร์ใหญ่ก็เลย เอาเข็มสอยมาลองมาลองใช้ดูนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถักโยงไปโยงมาแบบนี้นะคะ เราถักแล้วก็ดู ตามแพทเทิร์นลายนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมชัดไหมคะ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้ดูชัดๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนอยากจะลองทำดูนะคะ